ธรรมะ เมื่อถึงเวลานั่งสมาธิภาวนา อย่าไปเกียจค้าน ให้มัน คำว่ามันขยัน เมื่อถึงเวลานั่งภาวนาไม่ว่าเฉพาะตนและในหมู่คณะ ให้จิตใจมันตื่นขึ้นลุกขึ้น เป็นคราวจะได้สู้กับกิเลสมารสังขารมาร เพื่อจะได้ชัยชนะ พระพุทธเจ้าพระองค์ นั่งภาวนาด้วยพระองค์เอง พระองค์เองเอาชนะได้ ไม่ต้องมีใคร มาเทศมาสอนพระพุทธเจ้าพระองค์สอนพระองค์ ได้เวลาแล้วก็นั่งภาวนาปฏิบัติบูชา ตั้งอกตั้งใจจริงๆผลที่สุด จิตใจที่พระองค์บำเพ็ญทานรักษาศีลภาวนามาสี่อสงไขยแสนมหากัปนั่นแหละ บุญกุศล ทานศีลภาวนาที่ทำมา เรียกว่าเป็นครูเป็นอาจารย์ ตามท่านสอนพระองค์จนได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า เราทุกคนที่เป็นสาวกสาวิกา ผู้รับฟังธรรมคำสอนพระพุทธเจ้า เมื่อเราได้ยินได้ฟัง ว่าพระพุทธเจ้าภาวนา พระพุทธเจ้านั่งขัดสมาธิก็นั่งให้ได้ พระพุทธเจ้าเป็นท่านเป็นพระพุทธเจ้าท่านก็ยังนั่งได้ เราเป็นสาวกเป็นโลกศิษย์สุดท้ายภายหลังก็ให้นั่งได้ นั่งจนมันคุ้นเคยจนมันเคยจนชำนาญ การนั่งขัดสมาธิของพระพุทธเจ้านั้น ไม่เฉพาะแต่วัน นั่งในต้นไม้โพธิ์ นั่งที่ไหนพระองค์ก็นั่งขัดสมาธิทั้งนั้น ในใจของพระองค์เรียกว่ากล้าหาญ กับกิเลสราคะโทสะโมหะพระองค์ไม่อ่อนข้อให้ละ ตั้งแต่วันตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเรียกว่าเด็ดขาด ขาดจากกิเลสราคะขาดจากกิเลสโทสะขาดจากกิเลสโมหะ เมื่อขาดแล้วก็เรียกว่าไม่ต่ออีก ไม่อ่อนข้อ มันจะเป็น ตายร้ายดีอย่างไรพระองค์ไม่ยึดมั่นถือมั่น ไม่ยึดว่าเป็นตัวพระองค์มันเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม ดินน้ำไฟลมมากองอยู่ในตัวของเราเท่านั้น ท่านไม่หนักใจท่านไม่ยึดไม่ถือ เป็นตัวเราของเราก็แค่ โดยสมมุติเท่านั้น ส่วนวิมุตติหลุดพ้น พระองค์ เรียกว่าหลุดออกพ้นออกทุกอย่างทุกประการ ความเป็นท้าวพญามหากษัตริย์ ตามสมมติของโลก ก็เรียกว่าขาด สมมติชาติสมมติวาสสมมติวงศ์ไม่มี พระองค์ไม่ยึดไม่ถือ เรียกว่าขาด เป็นพุทธวาทพุทธวงศ์พุทธประเวณี เป็นประเพณีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลายแต่ปางก่อนมา เราผู้ตั้งใจอุทิศถวายพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ก็ให้มีจิตใจเข้มแข็งเข้มข้น ผู้ใดมีความเข้มแข็งสามารถอาจหาญ จะได้ธรรมปีติ มีความปีติในธรรม ผู้ใดทำใจให้อ่อนแอท้อแท้ เรียกว่าไม่เกิด ไม่เกิดธรรมปีติมีแต่ความท้อแท้อ่อนแอกลัวตาย กลัวตายเท่าไรมันก็ยิ่งมาตายไม่จบไม่สิ้น พระพุทธเจ้าพระอริยเจ้าทั้งหลายท่านไม่กลัวตาย ท่านตั้งอกตั้งใจ ไม่ว่าอยู่ในขั้นใด อยู่ในขั้นฆราวาสญาติโยมก็ตั้งใจ จนญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาภาวนาได้สำเร็จมรรคผลนิพพาน ก่อนพระสงฆ์สามเณรก็มีคือว่าความตั้งใจ ความตั้งใจไม่ว่าผู้ใดตั้งใจทำจริงๆปฏิบัติจริงๆย่อมรู้ยิ่งเห็นจริง ผู้ใดอ่อนข้อคือว่าอ่อนให้กิเลสเหยียบคอเห็นแก่หลับแก่นอน กิเลสเหยียบปากเห็นแต่กินแก่กิน การกินการนอนเป็นเรื่องกิเลสพาอยู่พากิน เราจะต้องนั่งภาวนาเดินจงกรม ปฏิบัติบูชาไม่ให้มันท้อถอย ดูตัวอย่างพระอรหันต์ที่ท่านเดินจงกรมจนได้สำเร็จมรรคผลนิพพาน ท่านเดินจนเท้าแตกเลือดไหลเดินไม่ได้ ทานทานก็ภาวนาไปก็เข่าแตกมือแตก เลือดไหลคานไม่ได้ นอนขวางทางจงกรมกลิ้งเอา จนได้สำเร็จมรรคผลเห็นแจ้งพระนิพพาน นั่นแหละคือใจของท่านตั้งอกตั้งใจความตั้งใจไม่ใช่คำพูดมันเป็นการกระทำการกระทำของบุคคลผู้นั้น มีความหนักแน่นมั่นคง ไม่ว่าทำจริงๆปฏิบัติจริงๆไม่ใช่ว่าทำเพื่อให้ได้หน้าได้ตาได้ชื่อได้เสียง ให้ผู้อื่น ให้ชาวโลกยกย่องสรรเสริญเท่านั้นไม่พอ ใครจะนินทาเป็นเรื่องของผู้นินทาใครจะสรรเสริญเป็นเรื่องของผู้สรรเสริญ เราจะไม่ไปติดข้องแค่ความสรรเสริญนินทา หน้าที่ของผู้ปฏิบัติภาวนาทั้งกลางวันกลางคืนยืนเดินนั่งนอนทุกอิริยาบถ หมายถึงการนึกน้อมภายในดวงจิตดวงใจนะทุกลมหายใจเข้าออก พุทโธ ลมหายใจออกก็พุทโธลมหายใจเข้าก็พุทโธ คำว่าพุทโธให้ระลึกถึงพระพุทธเจ้า พอพระพุทธเจ้า ท่านมีความมุ่งมั่นปรารถนาอันใดท่านทำจริงๆแล้ว สำเร็จลุล่วงไปได้จริงๆ แล้วเรามันคาอะไร มันไล่กิเลสในใจของเรา มันคาความสุขความสะดวกสบายเล็กๆน้อยๆมันติดอยู่ข้องอยู่ในอามิส คือความสุขกายสบายใจ เวลายังเด็กยังหนุ่มแน่น ก็ยึดว่าเรายังเด็กยังหนุ่มไม่รีบเร่งภาวนา เวลาแก่แล้วก็ข้าพเจ้าแก่แล้วทำอะไรไม่ได้ไม่ไหว ตาก็ไม่ดีหูก็ไม่ดี อันนี้เรียกว่าอ้างกาลอ้างเวลา เมื่อมันเป็นเช่นนั้นก็ให้รู้ทีเดียวว่ามันเป็นเพราะกิเลสอันนี้แหละเลิกกิเลสอันนี้ละกิเลสอันนี้ออกไป ถ้ามันข้ามไปไม่ให้มันมาหลง บ่ให้มาหลงมาติดอยู่คล้องอยู่ พระองค์ท่านตรัสว่าเอาให้มันได้ทุกลมหายใจ หรือยิ่งกว่าลมหายใจเข้าออก จึงจะได้ มรรคผลนิพพาน มรรคผลนิพพานมันไม่ใช่ของขอจากคนอื่นร้องขอ หรือให้องค์อื่นผู้อื่นทำแทนเราจะคอยเอาแต่ผล อย่างนี้ไม่ถูก โดยพระพุทธเจ้า พระองค์ ประกอบความเพียรพยายามไม่ท้อถอย ด้วยวิธีการต่างๆ เมื่อได้สำเร็จแล้วตรัสรู้แล้ว พระองค์ก็เกิดความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาแก่สัตว์โลกทั้งหลาย มุ่งหวัง เพื่อจะให้เขาทั้งหลายคนทั้งหลายได้รับความสุขสะดวกสบาย พระองค์จึงมีการ ทำจิต ในวันหนึ่งหนึ่งห้าอย่าง ตอนเช้าก็ปุบบันเหปิณฑปาตัญจะโปรดสัตว์ในทางบิณฑบาต ตอนบ่ายๆเย็นๆเขาเรียกว่าสายันเหธรรมเทศนัง พระองค์ก็ตรัสพระธรรมเทศนาสอนอุบาสกอุบาสิกา ศรัทธาชาวบ้านมาฟังธรรมในเวลาบ่ายค่ำ ตอนพบค่ำคือระยะที่เรามานั่งอยู่เดี๋ยวนี้แหละ พระพุทธองค์ก็ไม่นิ่งนอนใจปโดเสภิกขุโอวาดัง พระองค์ก็เสด็จลงมาพระวิหาร เป็นที่ประชุมของพระสงฆ์ทั้งหลาย ประทานโอวาทคำสั่งสอน ให้แก่สมณะนักบวช ให้เร่งทำความเพียรอย่านิ่งดูดาย เมื่อพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าเลิกลาไปแล้ว อัตถละเตเทวปัญหานัง พระองค์ก็เข้าฌานเข้าสมาธิ เทศนาให้ เทวดาเทพบุตร พญาอินทร์พญาพรหม กายทิพย์ทั้งหลายมาฟังธรรมพระองค์ก็โปรดได้สอนได้ พระพุทธเจ้านั้นมีความเมตตา สูง มีกองความกรุณาสูงมุทิตาสูงอุเบกขาสูง เมื่อสิ่งใดวางเฉยแล้วก็เฉยได้จริงๆไม่ไปทุกข์ไปร้อน ฉะนั้นอย่านิ่งดูดายอย่าอยู่เปล่าๆจงภาวนาทำอะไรให้มีสติ ความสังวรระวัง รักษา ฝึกตัวเองให้มีข้อวัดปฏิบัติ ข้อวัดปฏิบัติต่างๆให้มีประจำ อย่างเวลาปัดตากกวาดอยู่ ก็ให้หัดทำหัดปัดหัดกวาด มักง่ายบ่ได้ บ่เกิดสติปัญญา ปัดตาดก็ให้เป็น ตักน้ำทำความ ข้อวัดปฏิบัติต่างๆถ้าไม่ทำมันไม่รู้ต้องทำ ทำจนมันเกิดความรู้ความเข้าใจผิดถูกเห็นด้วยตนเอง การทำการปฏิบัติจึงจะถูกต้องได้ สิ่งใดถ้าไม่ทำมันไม่รู้ไม่เข้าใจ เมื่อทำไปสิ่งใดมันผิดมันก็เห็นในเวลาทำนั้น สิ่งใดถูกมันก็เห็นเวลาทำนั้น สิ่งใดทำถูกมันก็เกิดความสุขความสบายในอกในใจ ทั้งตนและบุคคลผู้อื่น ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ต้องเป็นนักสังเกตผู้สังเกตกา ทำอะไรก็สังเกตสังกาสิ่งใดผิดก็ให้ละทิ้งอย่าทำต่อไปพูดต่อไปไม่ได้ ท่านว่าตั้งใจภาวนาก็ตั้งใจนึกตั้งใจน้อม กำหนดพิจารณาให้มันเข้าใจในใจของตัวเอง สิ่งใดถ้ายัง ไม่เข้าใจด้วยตนเอง สิ่งนั้นยังไม่เป็นธรรมวินัยคำสอนพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริง เราทำเราประกอบจนก็รู้จักรู้แจ้งรู้จริงรู้ละรู้ถอนรู้ปล่อยรู้วางได้ จึงชื่อว่าเข้าใจในธรรมะปฏิบัติ อันนี้เป็นโอบายที่เราทุกคนจะต้องตั้งอกตั้งใจตั้งใจภาวนาจริงๆ มีแต่จะเอาผล เราไม่ปรารภเหตุ มันไม่มีทางได้ มีเหตุมีปัจจัยมันก็เกิดมรรคเกิดผลขึ้นมา ถ้าไม่ทำไม่ปฏิบัติมันก็ไม่เกิดมรรคเกิดผลมันก็เกิดตั้งแต่ความชั่วเสียหาย วุ่นวายแต่เรื่องกิเลส ไม่สงบกายไม่สงบวาจาไม่สงบดวงใจ จะเอามรรคผลนิพพานที่ไหน มรรคผลนิพพานมันก็อยู่ที่ข้อวัดปฏิบัติ การเจริญสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน ไม่ใช่มันลอยมาเหมือนลมเหมือนฝนตกลงมาอย่างนั้นไม่ใช่ เมื่อพวกเราตั้งอกตั้งใจปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ คุณงามความดีที่ตนปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนั่นแหละ มันก็ได้รับผล ทำดีจิตใจสบาย ทำชั่วจิตใจไม่สบาย เดือดร้อนวุ่นวายคือว่าคิดชั่วพูดชั่วทำชั่ว ความร้อนไหม้ในหัวใจก็มี เมื่อเราคิดดีคิดภาวนาพุทโธในใจ พูดดีหรือว่าพูดตามศาสนาธรรมคำสอนพระพุทธเจ้า ทำดีด้วยความประพฤติปฏิบัติก็มีความสุขกายสบายใจไม่เดือดร้อนรุ่นจะเดือดร้อนวุ่นวาย เหตุนั้นให้เราทุกคนตั้งอกตั้งใจปฏิบัติธรรมะในทางพุทธศาสนา อย่าไปรอว่ามันจะหล่นลงมาเหมือนผลไม้ที่มันสุกมันไม่มี มันต้องประกอบกระทำให้เกิดให้มีขึ้น แล้วความสุขสงบจึงจะบังเกิดมีในใจของตัวเอง ดังแสดงมาก็สมควรด้วยกาลเวลาเอวังก็มีด้วยประกาศนี สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีเทคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง